สวัสดีจ้ายายจาไมก้า
พาม่วน
พาม่วน มื้อนี้สิพาตาทองเฮ็ดหมกเด้อจ้าเด้อ
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
ใส่หยังล่ะเฒ่า
ใส่หยังใส่กบ มึงสิใส่กบจ้า สิใส่กบ จะอร่อยบ่อร่อยก็ซุมดูได้เลยจ้า เอาข้าวเบือลงไป ตำข้าวเบือก่อน อันนี้ก็ได้ เอาขูด
ตอนนี้ยายขูดบักพร้าวแล้วเด้อ
นี่บักพร้าว ขูดบักพร้าวใส่
มาก็คือจั่งมันโยกจังซี่พี่น้อง มันสิพาโยกลมบ่ล่ะนะ
บักพร้าว ตัวนี้
เอ้ย
หน่อไม้ ตัวนี้กบ ตัวนี้หอมกระเทียม ขิงกระชาย ตัวนี้ตำไว้อีกแล้วนี่ ยานาง หอม ปรุงใส่ได้เลย ตัวนี้แม่นหยังนี่เฒ่าลุง ฮะ
โอ้ย หลงคือกันละ
บอกอีย่อ โอ้ย
ได้หลงกับพาหลงหมดเนาะ โอ้ย ขา กดขาบ่ได้เลยพี่น้อง เรียกออกก่อน
ก็เฮ็ดซอยตาทองก่อน ตาทองขูดบักพร้าว
ง่องมันก็โยกก็นำเลย เลยสิพาหัก
ตาทองขูดบักพร้าว ยายก็สิบิดหอม เด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นอีหยัง นางรักติ ฮะ พี่น้องเอ้ย ไอ้ตัวดี จะได้เท้า
จ้า ว่าหยัง
แซ่บเด้อ
แซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ก็แซ่บ ย่านจะได้เรียกกระสอดอยู่ มันเรียกมืออยู่
ปิดไฟตัวดีก่อน ยายก็ย่างรถไปรถมาเลยพี่น้องเอ้ย ตาทองก็สับปลาทูใส่ เด้อพี่น้อง ปลาทูน้องแม็กฝากมาให้ ใส่สองโตเลย สิแซ่บ แซ่บเลยแหละ ลูกแม็กเอ้ย ฝากมาให้ยายกิน ให้ร่ำให้รวย
โอ้ย เด้อล่ะ เสียงกะแล่นพี่น้องเอ้ย
ตาทองเอาบักพริกลงไป
คันบ่เผ็ดก็ครบเอาเลยพี่น้อง ยังสิใส่พริกหน่วยอยู่
เกลือลงไปนิดหน่อย
โอ้ย อย่ายางดุนะพี่น้องเอ้ย เอาเลยเนาะ
หอมลงไป
ใส่หอมก่อนเนาะพี่น้อง
ตาม
เข้าตา
<laughs>
น่ะ น่ะ
จะได้เท้า
มันดีแหละเนาะ
จะเฮ็ดงามบ่แท้ นางงามบ่แท้
มือบ้านหยังเลย
หม่องเก่าเฮ็ดแหละเจ้าเอ้ย เจ้าสิไปเฮ็ดหม่องใด เฮ็ดในเฮือนที่เก่าเวลาเดิม <laughs> เฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็เฮ็ดในเฮือนฮกๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยาย <laughs> เอา มันตำงกงกบ่แนมเอาหยัง บ่แนมเมียพ่อตัว
แนม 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 แนมผักบัว
ทำงานแล้วต้องช่วยกัน ทิ้งกระชายลงไป
ใต้ ใส่ลงมา
ทิ้งกระชายลงไป
พริกกระชายเขาบ่ต้องตำแหลก เขาว่าให้หยำออกเนาะ จั่งมันหอม เดี๋ยวนี้ถือมือเด้อพี่น้อง
ตาทองเอาไว้ อยากบ่ได้ไปสักต่อ พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาในยายเด้อ ยายสิแบ่งคนละหมกสองหมก เอา
รอถ้าเอาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
เอาใส่อันนี้เลยบ่เฒ่า ฮะ ใส่เลยบ่
นี่ อย่างนี้เอามาติดอีกแล้ว
เอาปลาทูลงไปติบัดนี้ เอาปลาทูลง ยายก็คน ไก่
ใส่กับพี่น้องลง
ตัวนี้ย่านางเลยนี่ ยายเอาใส่ ยายตำแหลกแหลกแล้วก็เอาใส่เลยได้ ย่านาง เขาเอิ้นข้าวเบื่อ พี่น้องเด้อ คนลงเลย แล้วก็คนไว้ คนลงเลย คนให้มันเข้ากัน
โนัวคักเลยพี่น้อง
แล้วก็เอาอันนี้ใส่ บักพริก สิงกระชาย
ยาย
แนมเด้อพี่น้องเด้อ
ยายท้องเจ็บโคกคนเลยอ้วนเลยเจ็บเสียมาเด้อพี่น้องปี
อ้าว ช่วยกัน ก็ใส่สิงกระชายอะไรลงไปนี่ เครื่อง เติมอะไรไม่หมดแล้ว ยายก็คน คนไข่ลงไป เดี๋ยว เอาคนเลยตาทอง นั่งแกบ่ได้ที่ตาทองนั่งลงดอก
นี่แหละมันแล่นหัน น้องพี่น้อง
ผงชูรส ทำงานเราต้องช่วยกัน หอม
เริ่มสิเข้ากันแล้วเด้อพี่น้อง
เอาใส่ลงไป เอาอีกนิดนิด ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงชูรส อุ้ย เอารสดีลงไป
อย่างแซ่บแล้วพี่น้องนี่ เริ่มนัวละ ยายทองได้เฮ็ดละ
ตาทอง คือเฮ็ดน้ำ คือน้ำลายน้ำ
น้ำลายแตกเนาะพี่น้อง
เอาปืนเลย เอา กบใส่ลงไป กบมี กบมีน้ำมันเนาะ เอาเอือ เอือน่ะ ใส่ลงไป อ้าวใส่ต้นหอมลงไป หมกชั่วกัน ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่
ใส่บ่ต้องใส่ลงหลายใส่เป็นตาคุยเอาทั้งคืนเอา
เอาเอา
มันหลาย มัน
อุ้ย
คนยากเลย ใส่หอม
ใส่หอมลงไป ยายก็ห่อ ตาทองก็ตักมาเลย
ก็ท้องมันตักดอกนุ่มเลย เห็นบ่
เอา
มันบ่แตก
เอาขึ้นเออ
คือเก่ามันน่ะ
เอามาตักมากกว่าใส่ ยายจะใส่เดียว ใส่อีก เออมาเด้อมาเด้อพี่น้องเออ ยายก็เอาใส่บักพริก ให้ล่ะโอ้ย ลงหน้าลงหลัง อืม เดี๋ยว ใส่อันนี้ก็แม่เช้า เขาเอิ้นอีหยังนี่
ไปนางย่อ
ใบยอ เด้อพี่น้องมาเด้อ มาเอาคนละมกสองมก คนทั้งไตขึ้นมานี่ไหมล่ะนี่คนบ่
บ่คนจะได้คนขึ้นมาไว้เนี่ย โจกกระโจกอยู่นี่
มันเนี่ยลงใส่บอกพี่ ลูกโดด
โจกมาแต่ไต่นี่เบิ่ง
เป็นตาหนาแซ่บไหมพี่น้องหอมหอมหอมหลงหยังบ่ละเท้า ใส่หยังนี่
บ่หลงพอยาง
ตี นี่ นึกบอกว่าเจ้าเฮ็ดไงผู
นี่คือยังไงก็ไปได้ที่ก็ต้องไม่แล้วกันเฮ็ดฮอละ
โอ้ไปต้องเต็มอยู่
ฮอละเทื่อละสองเสีย
บ่ต้องเต็มอยู่เจ้า มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเอายาย
ถ้าว่าแต่มกเดียวอิ่มเลยเนาะพี่น้อง
สองหมกแล้วอ่ะ เดี๋ยว
เอานางรักใส่ด้วย
ใส่เยอะๆ อ่ะ
เอิ้นเขาไปหลายๆกันเลยว่าตัวฮอด
ห้องสอง
ตอนหลายๆเลยได้น้อยบ่ฮู้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
หูยิบบ่เฒ่า หือ
พอแล้วก็ตักกันมันพอแล้ว
ตักไต่ๆ นะแม่
เขาก็คนเข้ามาไว้นั่นเอง เขาเอาใส่ซ้อนไว้ อุ้ย เดี๋ยวสิตักไต่ให้บัดที่นี่
โอ้ย หอมเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ ตักขึ้นมาไว้จังซี่ บ่ได้ตักไต่ แน่ๆ จะควม ตักไต่เอาแต่ตอน
หมกหน่อไม้ หน่อไม้ในเฮือนเลย เอาเฮ็ดไว้ นี่เอามาใส่สิล่ะ นี่
โอ้ย ลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้อง ตายายถือไว้จนเมื่อย
เอา
เรียกว่าบ่ได้ตัดทางใต้ ใหญ่บ่ หืม
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 แซ่บ แซ่บ ใหญ่ ตาทองเฮ็ดใหญ่โพด
นี่นะ แบบพูดเนี่ย ให้พี่น้องหมกเดียวอิ่มเขาเลย
ใหญ่ใหญ่
ตอนนี้เย็นหน่อยแล้วล่ะ
ใหม่คือกะ
ตักไปเดียว
เนี่ย
ใหม่จังนี้จังสีนะครับ ทางยาว สั้นขึ้น คันมัน
สั้น
นี่ทางยาวที
นี่ เดี๋ยว
มันนี่สิลดหน่อยให้แล้วแหละ
เบิ่งรถหลาย <laughs> จะคอยเสียเป็นไหม
ใส่น้ำปู หมกเขาใส่ชะอมบ่
หมกเขาอยู่ใส่ เขาใส่แต่แกงว่า
แม่นบ่
แล้วแกงปื้อ อู้
แม่นบ่
เขาบ่ฮู้ติ
ก็เท่าหน้าเท่าหลังเนาะ
ไม่นี่ ไอ้น้ำขึ้นกะ
มันเป็นหยังล่ะ ไม่
ก็สิแล้วล่ะ เอ้า
ไม่แง่ตัว
แล้ว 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 แล้วพี่น้อง แล้ว แล้ว เนี่ยลุง เอ้า เอ้า แล้วเจ้าหมกละเฒ่า
เล่าสามหมก เอาตอนขาให้
เบิ่ง เบิ่ง มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
มาเอาเด้อ มาเอาในยายเด้อ ยายเนี่ยคนละหมก
พริกหน่วยหมดยัง
หน่วยมันเต็มอยู่
อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวไปเอามา
ยายเด้อ
ฮะ อยู่ไหนล่ะ
อร่อยดี
หามาอยู่ไสเนี่ย อยู่ไสอร่อยดี
อยู่ในถุง เออ เดี๋ยวจักหมกเนาะนี่ มา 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 มาเอาในยายเด้อ หล่าเด้อ ทุกคน
ล้างสิใส่พริกหน่วยโปะได้
เอาเร็วๆ เอาเร็วๆ พอแล้ว เออ จะเผาหลายยายเขาสิวะ มันสิเหี่ย
ตอนนี้ก่อน หมกนี่ก็ใส่กับพริกได้นี่
ไอ้วะ ใส่ว่าสามหมกให้เบิ่ง
สี่ห้าพุ้นละ
โอ้ กินน้ำหมก เอาหมกเนี่ย
เดี๋ยว ยังหาอยู่
หมกใหญ่ๆ เลยเป็นหยัง มันยัง
คือบ่ฉีกหางตองมัน สิได้ใส่หมกเดียวเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้มีหลายอัน
หมกเลยหลายๆ พี่น้องมันสิคู่ พี่น้องเฮา พี่น้อง เอา เทิงพี่น้อง เทิงแฟนคลับมาเอาเด้อล่ะเด้อ ได้บ่ฮู้ว่า
เนี่ย
มาทุกคน ทุกคน ยายก็เฮ็ดแปลก คนเฒ่าก็เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ยายก็บ่เคยหมกหน่อไม้ได้ ยายพวกหมกหน่อไม้ให้เบิ่ง แซ่บคือเก่า
นี่แหละฝีมือยายแซ่บ
ชิมตาทอง เอาใส่ ใส่
ใส่เพิ่มอีกเป็นหยังนะ
อุ้ย ใส่ยังหลายเสีย
อุ้ย มันแซ่บตัวนี้เอง แซ่บของแจ่วนี่เอง
ยังอีกจักอันละเท่า
ว่าสิใส่อีกหมกเดียว
โอ้ ตัวถ่ายมัน ตัวถ่ายมันแสบหอม
เดี๋ยว ว่า
หัวใส่
ว่าจะไปเอาใส่ก็ได้ มันอยู่ใส่ได้
เอาใส่ อือ ไปออกก็ใส่ก็ได้ตัว เอามา ไปตองเอามา
ตัวสุดท้ายใส่พริกพร้อมเลย หมดเลยทีเดียว ใส่มาละลายเลยบ่อย มันหอมเลย
เอาเลยพ่อ เร็วละ
เออ
โอ้ย โอ้ย เช็ดแล้วก่อนมันสิเป็นปิด
เอาหมดแล้วเด้อพี่น้อง ตาสิติดหมอ แล้ว แล้ว
รักนะจุ๊บจุ๊บ แล้วแล้ว เฮ้อ อันนี้กินหมู โอ้ย เอาไปใส่เลยเฒ่า เอาไปนึ่งเลย ได้จักอันละเฒ่า โอ้ ได้สองพุ้นนะ
สองชิ้น
โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเอาเด้อ มันสุกแล้วเฒ่า มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ซึ่งนี่แปดอัน
นะ ไป เอาไปใส่ซึ่ง
เด้อพี่น้อง เลย คือเงียงลง เด้อ
พวน พวน บ้านนอกบ้านนา สวรรค์วันนาอยู่ไหน <laughs> ให้เอาเข้าได้บ่ล่ะเฒ่า
ตัวนี้ 14 หมก
เอาเข้าได้บ่
ได้บ่ได้ก็คืนก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้ย บ่ต้องเอา เอานี่
คืนบ่ทันได้ดอกพี่น้อง
บ่ทันได้ดอก อย่ามันแตก
ให้มันยุบก่อน สุกยังพี่น้อง
สุกแล้ว สุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้ว เออ เอาไปซีมมึง เอาไปเปิดซีม
ซีมก่อน
เปิดดูโฉมหน้าก่อน น่าแซ่บ น่าแซ่บ เดี๋ยว เอาตักซีมมึง เอาซีมมึง
เยี่ยมเลยพี่น้อง
เอา
แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง
มาเด้อ มาเอา มาเอาในตาทองเด้อ
แซ่บอีหลีเลย
ตาทองกินอ่างคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
เออ กินเหล้าคุยนำแน่
เด้อลูกบิ๊ก ลูกเจ้ย หมดทุกคนแฟนคลับ
กินอ่างคนเดียวอยู่นั่นแหละ ข้อยกินล่ะ ข้อยกินมาม่า
แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง
เออ เป็นจังได๋
แซ่บเนาะว่ะ
ยายบ่กินข้าวยายกินมาม่า แต่ข้าวอะ แล้วกินอ่าง <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาต้มมาม่ากินกับข้าวอะ
แบบนี้
แซ่บอีหลีแซ่บแห้งๆ
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มามาเอามาเอาคนละหมก มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ยาย
เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น เลียสอดจบเลยบัดพอพูด
โอ้จะเยอะมัน แล้วคืออ่างเป็นทางนี้เด้อ คันชอบที่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ ได้รักนะทุกคน ขอบคุณเห็นน้ำด้วยจ้าเด้อ นะครับทุกคนรักทุกคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายเนี่ยเด้อกับตาสองคน <laughs> สวัสดีจ้า
กับยายทอง
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
<laughs> เขาอีกทีเท้าเสียบยาคักเลยทีเท้า
แซ่บเนาะ
มามาพี่น้องมาเอาทุกคนเด้อเด้อจ้าเด้อ